สร้างความตื่นเต้นในชีวิตภายใน 5 นาทีครูตื่นขึ้นมานะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกเช้าค่ะครูสร้างความตื่นเต้นให้กับตัวเองตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาคือการเต้นค่ะครูเปิดเพลงแนวที่ครูชอบมันสนุกแดนซ์และเชื่อไหมคะว่าวันนั้นทั้งวันค่ะครูมีความสนุกสนานครูมีความตื่นเต้นตลอดทั้งวันค่ะ เพราะครูเริ่มต้นจากการตื่นเต้นของครู อย่างน้อย 5 นาที มันสามารถสร้างความตื่นเต้นให้ครูได้ตลอดทั้งวันโหสุดยอดมากเทคนิคนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าคลื่นนิ่งไม่มีความตื่นเต้น มีความเฉยชา มีความชินชา มีความแบบไม่เอาอะไรเลย คุณลองเปิดเพลงที่คุณชอบ คุณลองเปิดเพลงสนุกสนุกแล้วคุณก็เต้นไปกับมันค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรค่ะ ในขณะที่ครูเต้นครูไม่คิดอะไรเลย ครูเต้นตามจังหวะเพลงตามเนื้อหาของครู นั่นแหละค่ะมันสร้างความตื่นเต้นได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นวันนี้คุณได้เทคนิคการสร้างความตื่นเต้นภายใน 5 นาทีนะคะ สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ